นั่นเดี๋ยวผมให้เบิดให้ผม
เอาแม่ใหญ่อวยพรไหม
อวยพรไหม
แรงเด้อ ครับ ทุกคนทุกคนให้แข็งแรงไปตลอดชีวิต ให้ร่ำๆ รวยๆ ให้ค้าขายขึ้น ขึ้นเกินๆ เด้อ ลูกหลานลูกหลานก็ได้
ครับ สาธุ
เดี๋ยวให้ย่าผูกแขนก่อนลูก
ยกขัน ยกอันพานให้เพิ่นก่อนบ่แม่นติ เจ้ายกก่อน อ๋อ ยก ผู้อ้ายเป็นคนยกให้ย่า
ให้พ่อก่อน ที่หลังเรามานี่ก่อน นี่ว่าเจ้าของดิน
ย่าผูกแขนให้
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ไปไสมาไสก็ให้ไปตลอดปลอดภัย
โอ้ เลยเป็นคนไทย
ร่ำๆ รวยๆ
จับไว้ซื่อๆ ก็ได้
สาธุ
พูนออกไปพูนก่อน ให้ถ่ายเลย
ปีหน้าก็รวยหรอกครับ ปีหน้ารวย เบิดงวดรถงวดลาแล้ว
อย่าให้เจ็บอย่าไข้เด้อ อย่าให้เป็นอีหยัง ให้อยู่ดีมีแฮงไปตลอดเด้อ นี่ก็ได้ อันอิหยังเพิ่นก็ให้ดีๆ ให้ร่ำๆ รวยๆ ค้าขายอิหยังก็ให้ขึ้นเป็นเกิน
จะให้เอาก่อน
อันนี้ก็อยู่บ้านอยู่ซองก็ให้อยู่ดีมีแฮง ซื้ออีหยังก็ให้ซื้อได้ดีๆ แล้วก็ไปขายก็ให้ขายได้ดีๆ เด้อ อย่าให้นี่ ให้อยู่ดีมีแฮง อย่าให้เจ็บอย่าไข้อย่าให้ป่วย
ปะให้ย่า
ปะให้ย่าแล้ว
ปะให้ย่า
เพื่อนทองกันนี่ก่อน
เบิดเอาเปรียบ
อ๋อ ลูกพ่อก็คักนี่แหล้วแบบเสีย
เรียนเก่งๆ ให้ นี่อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้ ให้อยู่ดีมีแฮง
ไปเอาแป้งมาปะ เอาแป้งมาปะไว้นะ เอาแป้งมาปะ เอาแป้งเร็ว ลูบ
แป้งมาลูบยาย
ลูบ ยกมือไหว้ก่อน
นี่อยู่อัน
<laughs>
บ้านก็อยู่บ้านดอก อันคันว่า
เอาปะแป้ง
มีผัวแล้วก็งานก็บ่มีสู่หางานให้มันมาสู่
โอ้ เยอะกว่าเตี้ย ฮะ เยอะกว่า
หมูอ้วน หมูอ้วน หมูอ้วน
เอาไทย เดี๋ยว
มันเที่ไปนอกใช่ไหม มันไม่ได้ เดี๋ยวช่วงกลับมาจากนอกก็ที่หาอันผลไม้มาให้ขาย ผลไม้ราคาต่ำ โอเค ไปเอามาก็ได้ เพราะผมชี้เป้าให้มันเบิดแล้ว
ที่โบก็อยู่ซื่อๆ เพิ่นเด้อ
นั่นแหละ ผมเห็นทีมงานแล้ว ไอ้เนี่ย
ว่ามึงอันสงกรานต์แล้ว เดี๋ยวมึงไปหาทำการทำงานเด้อ ซั่นดอก มึงจะมานอนอยู่ซี่ มันเฮ็ดงานนี่แหละ เพราะว่ามันเฮ็ดบ่มันได้เป้า เขาก็เลยให้มันออก
ไปแล้ว
ออกแล้วมันเดือนหนึงก็ไป